สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับน้องเนยอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมีการปล่อยมอบรถ1คันนะคะ ก็คือลูกค้าออกรถโดยไม่เห็นรถนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปสัมภาษณ์กับพี่เซลล์ที่ขายรถกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นใครแล้วก็ขายคันไหนนะคะไป นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้เลยสวัสดีค่ะพี่เจง
สวัสดีครับ
ค่ะน้องเนยขออนุญาตสัมภาษณ์พี่หน่อยนะคะวันนี้มีปล่อยรถอะไรคะ
ครับผม วันนี้เรามีปล่อยรถ Mitsubishi Triton Double Cab 2.5 คันนี้กันนะครับ
แล้วนี้ได้ข่าวมาว่าลูกค้าออกรถโดยไม่เห็นรถใช่ไหมคะ
ใช่ลูกค้าออกรถโดยไม่เห็นรถนะครับเพราะว่าเขามั่นใจ ในร้านของเรานะครับในรีวิวลูกค้าต่างๆที่ทางเรา มาริโอ้มอเตอร์ ได้อัปเดตลงผ่านสื่อโซเชียลนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Line นะครับผมหรือว่าสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆตัวนี้ลูกค้ามั่นใจรถของเราซื้อรถโดยไม่เห็นรถครับผม
แล้วตอนนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
ลูกค้าอยู่ที่อำเภอสัตหีบชลบุรีเดี๋ยววันนี้เราจะมีไปส่งมอบกันตอนนี้กำลังตรวจเช็คความเรียบร้อยรอบคันนะครับก่อนขับไปส่งมอบให้ลูกค้าถึงที่เลย
ได้เลย อันนี้เดี๋ยวขอถามอีกนิดนึงได้ไหมลูกค้าได้อะไรกับเราไปบ้างคะ
ลูกค้านะครับได้สิทธิพิเศษจากทางร้านคือรับประกันตัวเครื่องยนต์เกียร์10 ปีหรือ 100,000 กิโลกันไปเลยนะครับพร้อมมีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ฟรี 1 ปีจัดแน่นๆให้เลยครับผม
ก็ได้รับกันแบบเต็มคาราเบลไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ครั้งนี้นะคะเดี๋ยวยังไงฝากพี่เจ๋งถ่ายคลิปสัมภาษณ์ลูกค้ามาฝากน้องเนยด้วยนะคะ
ได้ ได้เลย เดี๋ยวผมจะอัปเดตภาพบรรยากาศนะครับการส่งมอบการเดินทางไปส่งมอบเดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยครับ
ได้ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เจ๋งมากนะคะ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พบกันอีกแล้วนะครับผมเจ๋งมาริโอ้มอเตอร์วันนี้เรามีมาส่งมอบรถ ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับเราอยู่กับพี่เจ้าของรถท่านใหม่นะครับขออนุญาต รบกวนคุณพี่แนะนำตัวกับทางเพื่อนๆนิดนึงครับ
ครับผม ครับผมนายสุเทพรอดภัยได้ซื้อรถจากมาริโอบริการดีเยี่ยมดีจริงๆครับ
ครับผม
มาใส่ใจดีมากครับผม
คุณพี่สุเทพประกอบอาชีพอะไรครับในส่วนตรงนี้
ผมได้พวกรับเหมาครับรับเหมาทั่วไปรับเหมาก่อสร้างครับสระน้ำ รับสระน้ำตามหมู่บ้านครับ
คุณพี่สุเทพรับทำความสะอาดนะครับในส่วนตัวสระว่ายน้ำตามรีสอร์ทตามหมู่บ้าน
หมู่บ้าน ผม
ท่านใดสนใจนะครับติดต่องานกับคุณพี่สุเทพได้คุณพี่สุเทพฝากเบอร์ให้กับเพื่อนๆทางบ้านหน่อย
ครับ 837686651ติดต่อได้เลยครับช่างเทพครับ
โอเคช่างเทพสัตหีบของเรานี่เองนะครับคุณพี่สุเทพแล้วเอกสารในการออกรถยุ่งยากไหมคุณพี่
ครับพัฒน้ำครับผม โอ้ง่ายมากครับผม
ง่ายมากเลย
ออกง่ายมากจริงๆที่นี่ มาเข้ามาเลยครับมาติดต่อได้เลยครับ รวดเร็วทันใจครับไม่นานไม่กี่วันเอง ได้รถรับรถเลย
สุดยอดมากครับผม แล้วในส่วนตัวนี้คุณพี่สุเทพได้การรับประกันนะครับในส่วนเครื่องยนต์และเกียร์จากทางร้านสูงสุดถึง
ครับ 10 ปีครับรับประกันเครื่อง10 ปีครับ
10 ปีและ
มีผ่อนให้ด้วยอีกเดือนละ500 บาท
คุณพี่สุเทพ
ช่วยผ่อนให้เดือนละ500 บาทครับผม
มีโปรโมชั่นช่วยผ่อนนะครับ500 บาทตลอดอายุสัญญา
ครับผม
นะครับผม
เยี่ยมจริงๆครับนี่บริษัทนี้เยี่ยมจริงๆ
ตรงนี้ นะครับแล้วผมขออนุญาตสอบถามความรู้สึกนิดนึงว่าคุณพี่สุเทพเนี่ยอันนี้เรียนตามตรงยังไม่เคยเห็นรถนะในการตัดสินใจซื้อรถแต่คุณพี่สุเทพมีความ เชื่อมั่น ยังไงในการตัดสินใจซื้อรถกับทางเรา
ผมก็ติดต่อทางเพจครับแล้วเพจนี้ดูได้มาตรฐานครับผม มีตัวตนจริง
มีตัวตนจริง
ได้รถจริงแน่นอนครับ
เจ้าหน้าที่เป็นยังไงครับคุณพี่
บริการดีมากครับผมคุณเจ๋งบริการดีมากครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณคุณพี่สุเทพมากๆนะครับที่มั่นใจเชื่อใจในมาริโอของเรานะครับผมก็รถของเราหวังว่าจะทำให้คุณพี่ต่อยอดเพิ่มรายได้เฮงๆปังๆขึ้นไปนะครับตลอดปีและตลอดไปขอบคุณมากคร
ครับผม ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ับ